สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม งงกุล Channel นะครับ กับเกม Free Fire ใน part ที่ 10 แล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์แล้วก็มาดูคลิปแล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสำรวจ ย่านคนชิลกัน จำได้ไหมที่คลิปเก่าๆ ผมเคยสำรวจโหมดโซนฟรีสไตล์ไปแล้วนะ แต่ว่าโซนฟรีสไตล์เนี่ย แต่ก่อนน่ะ มันอยู่รวมกัน โซนฟรีสไตล์มันจะเป็นระหว่าง โซนคุยกันกับโซนยิง ซึ่งมันจะอยู่รวมกันนะแต่ก่อน แต่ว่า ตอนนี้ โซนฟรีสไตล์จะเป็นโซนยิงกัน แล้วก็ ย่านคนชิลจะเป็นโซนคุยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปให้ดูก่อนเลยนะ นี่ มันจะเป็นโซนฟรีสไตล์กับย่านคนชิลนะ เห็นไหมข้างล่าง ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ ทำไว้เผื่อมีผู้เล่นใหม่เข้ามาดูประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็จะมีคลิปหลายแนวแบบสนุกสนุกมาให้ชมกันนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนฟรีสไตล์ เราจะเข้าไปให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะ มันกำลังเข้าอยู่ รอมันแป๊บหนึ่ง ซึ่งเคยทำไปให้ดูแล้วว่ามันจะเป็นห้องแบบห้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะ นะครับ นี่มันจะเป็นห้องแบบนี้เลยที่ให้เลือกอาวุธให้เลือกปืนแล้วก็ไปยิงกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้อง ที่แบบเกิดมาแล้วมันจะอยู่ห้องนี้นะ แต่ก่อนเนี่ย ทางเข้าโซนคุยกันมันจะอยู่ตรงนี้ แต่มันแยกไปที่โหมดย่านคนชิล แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็น โซนยิงนะ นี่แล้วก็มาเลือกปืนตรงนี้ได้ นี่ มาเลือกปืนตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมไอวอลนะ ห้องซ้อมไอวอล ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องซ้อมปาระเบิดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เข้าไปยิงกันได้นะ อันนี้เข้าไปยิงกันได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ในคลิปนี้เราก็จะมาสำรวจย่านคนชิลกัน ไปกันเลยครับ นี่นะครับ โหมดย่านคนชิลนะครับ เราจะไปสำรวจกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย เนี่ยมันเข้ามาแล้วก็จะแบบมีคนที่แบบ ชอบตีหัวโตอ่ะ <laughs> นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เดี๋ยวผมข้อ <laughs> พูดผิด เดี๋ยวผมค่อยไปสำรวจที่หลังนะ ลืมยอยักษ์ลืมใส่ยอยักษ์ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น โรงหนังนะ เป็นโรงหนังเหมือนเดิมเลย แต่ว่า โรงหนังเนี่ย ข้างในมันจะมีเพลงเสียงดังนะ ก็ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ไม่น่าติดหรอกเพราะว่า มันเคยอยู่ในแบบก่อนที่จะเริ่มเกมนะ ผมเคยไปมาแล้วอ่ะ เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวลองเข้าไป อ่ะ นี่ เนี่ย เสียงดังแบบนี้เลยนะ เนี่ย เสียงดังแบบนี้เลย เนี่ย โรงหนังก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไป เดี๋ยวออกดีกว่ามันเสียงดังเกินนะ โอเค เป็นไง เมื่อกี้เสียงดังมากเลย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะครับ นี่กังหันลม เคยสอนขึ้นไปแล้วนะ เคยสอนขึ้นไปบนยอดสุดแล้วนะ ก็ไปหาดูได้ในคลิปเก่าๆของผมนะครับ เคยทำไว้อยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำพุ นี่น้ำพุยังอยู่ที่เดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนบอลลูน นี่บอลลูนข้างบนมันเปลี่ยนสีแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าของเก่าเป็นสีอะไรก็ไปดูในคลิปได้นะ คลิปเก่าๆเคยทำไว้ แล้วก็นี่ทางขึ้นก็อยู่ตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูเลยละกัน ขึ้นไปให้ดูอีกรอบนึง นี่ พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ โล่งๆเลย นี่ สามารถมาชมวิวมาถ่ายรูปกันได้ นี่ เป็นแบบนี้เลยโล่งๆ นี่ มุมสูงนะ เป็นภาพมุมสูง แล้วก็เราลงไปกันเลยดีกว่า นี่ เราลงมาเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสนามมวยนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นสนามมวย เข้าไปต่อยได้ นี่ นี่เขาเปลี่ยนสีมาเป็นบูย่าเดย์ นี่ เป็นบูย่านะ เป็นบูย่า สามารถมาต่อยกันได้เหมือนเดิมเลยนะ นี่ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หมุนช้าเหมือนเดิม แล้วก็ ไม่มีเก้าอี้ด้วยนะ ความจริงอยากให้มีเก้าอี้นะ มันจะได้แบบสมจริง นี่ เข้าไปมันก็ยืน <laughs> เข้าไปมันก็ยืนบนชิงช้าเลย มันก็แบบไม่ได้นั่งนะ ก็แบบ อยากให้มันสมจริง ก็แบบ ทำให้แบบมันสามารถนั่งได้อะ มีเก้าอี้ประมาณเนี้ย ส่วนตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นทะเล โอ้โห เรามาอยู่ในเกาะเลยนะเนี่ย เกาะที่แบบอุดมสมบูรณ์นะ <laughs> แล้วก็มาถึงไฮไลท์ตรงนี้เลย สนามฟุตบอลนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะ นี่ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ทางเข้านะ นี่ แล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในสนามฟุตบอลแบบนี้เลยนะ นี่ สนามฟุตบอล ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ แบบเข้ามาก็จะโล่งๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตฟุตบอลมาแล้วแหละ นะ อัปเดตฟุตบอลมาสามารถเตะได้หรือเปล่านะ ก็น่าจะเตะได้แหละ ก็ เดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวก็จะเข้ามา สำรวจให้ดูอีกรอบนึงนะ โอเค แล้วก็วิธีการออกก็กดข้างบนแล้วก็กดออก ประมาณนี้ ส่วนข้างหลังนู้นก็จะเป็น ที่นั่งชมนะ ใครเคยไปสนามฟุตบอลก็อาจจะรู้นะครับ นี่ คนในย่านคนชิวอาจจะไม่รู้นะว่าผมมาถ่ายคลิปเนี่ย <laughs> นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่สนามรถเลย นี่สนามรถ นี่ มาขับรถกันได้นะ นี่ตรงนี้ สามารถมาขับรถกันได้ นี่ จะเป็นรถ นี่ รถกระบะ รถบัมป์ รถจิ๊ป รถสปอร์ต รถบิ๊กฟุต แล้วก็รถมอไซค์นะครับ นี่ อยู่ตรงนู้นนะครับ รถมอไซค์ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ มาถ่ายรูปกันได้ นี่ โอเค แต่ว่าเคยขับให้ดูไปแล้วนะ เคยขับให้ดูไปแล้วในคลิปเก่าๆก็ ทางมันเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ลองไปดูได้เลยในคลิปเก่าอ่ะ เพราะว่าเคยทำไปให้ดูแล้ว แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนี่ร้านค้า นี่ก็สามารถมาซื้อกันได้ ก็จะมีของทั้ง5อย่าง มีทั้ง เครื่องมือในการสร้าง แล้วก็บอลหิมะ แล้วก็ลูกเต๋า พลุ แล้วก็ค้อน มาซื้อกันได้ ก็จะมีอยู่2ร้าน นี่ จะมีตรงนี้กับตรงนู้นน่ะ นั่นแหละ สามารถซื้อกันได้นะ แล้วก็ นี่เลย มาตรงนี้ นี่ ร้านค้าจำลองก็มีหลายร้านนะ นี่ เก้าอี้ยังนั่งได้เหมือนเดิมนะ นั่งได้ทุกเก้าอี้เลยนะ นี่ ถ้าเป็นเก้าอี้แบบเนี้ย มันจะนั่งได้ทุกเก้าอี้เลย ก็ มีหลายร้านมาแบบมาเล่นกันได้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะหอฉายแสงไฟอ่ะฉายสปอตไลท์อ่ะตอนกลางคืน แต่ผมมาทำคลิปตอนกลางวันก็เลยยังไม่เห็นนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งได้เหมือนกันนี่นะครับมันนั่งได้ นะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็นแบบ เป็นเครื่องมือสร้างนั่นแหละนะมันสามารถทำได้หลายอย่างนะทำได้หลายรูปแบบเลย นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ โหมดย่านคนชิล นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ตรงนี้เลยนะจะเป็นจุดเกิดนะพอเกิดมามันก็จะรวมกันอยู่กันตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนแบบคล้ายๆโซนเก่าๆโซนเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ สำหรับย่านคนชิลก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับก็เดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตมาใหม่ตอนไหนเดี๋ยวผมจะ มาสำรวจให้ดูกันอีกรอบนึงนะ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ใครที่ชมจนจบก็ ขอบคุณมากๆเลยนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ คลิปจะได้แจ้งเตือนแล้วก็มาดูคลิปผมกันไวๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย